ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปวิดีโอดีๆนะครับผมขอแนะนำโปรแกรม UgPhone เป็นโปรแกรมให้เช่าบริการคลาวด์บนมือถือทั้ง iOS และก็ Android นะครับบนเบราว์เซอร์บน PC และบน Emulator ด้วยสามารถดาวน์โหลดโปรแกรม UgPhone มาได้หมดเลย ซึ่ง mechanic ของโปรแกรมนี้มันดียังไง อันดับแรกเลยเราไม่จำเป็นต้องเปิดเน็ตตลอดเวลา ไม่จำเป็นต้องเสียค่าเน็ต ไม่จำเป็นต้องเสียค่าไฟ ไม่จำเป็นต้องทำให้โทรศัพท์ร้อนและแบตเสื่อม ไม่จำเป็นต้องเปิด PC ไว้ เพราะว่าเมื่อเราอยากฟาร์มเกมอะไรทั้งวี่ทั้งวันครับ อย่างเช่น Ragnarok Online ใช่ไหมที่เป็นตัวของบนมือถือเนี่ย เราสามารถเปิดตัวของ Ragnarok และทำ quest อะไรเสร็จแล้ว และเราปล่อยบอทใช่ไหม24 ชั่วโมงเนี่ย และเราปิดโปรแกรมไปเนี่ย ตัวเกม Ragnarok ก็ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ออก อย่างเช่นผมแนะนำปัจจุบันเนี่ย ผมเล่น AFK Journey บนตัวของโปรแกรมตัว UgPhone ใช่ไหม กดเข้ามาปุ๊บเนี่ย สังเกตว่าผมยังฟาร์มดันอยู่ใช่ไหมเนี่ย แต่ว่าเมื่อผมปิดโปรแกรมไปและเข้าเกมใหม่ครับ ตัวของเกม AFK Journey ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ได้โดนเอาออกไป เพราะฉะนั้นเราปิดมือถือ เราไม่จำเป็นต้องใช้เน็ตหรือว่าใช้ค่าไฟตัวเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราเหมือนเดิม และเผื่อใครอยากดาวน์โหลดนะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปแล้วเนาะ แล้วก็ดูครับลิงก์ดาวน์โหลดนะ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ตรงนี้จะได้ส่วนลดพิเศษด้วย 20 บาทนะครับ แล้วก็เผื่อใครอยากดาวน์โหลดผ่าน iOS Android แล้วก็ PC อย่าลืมใส่โค้ด AFK000 นะครับ อย่าลืมดาวน์โหลดโปรแกรมดีๆ มาเล่นไปพร้อมๆกัน เจอกันครับ และก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยรวดเร็วทันใจไร้ refund นะครับผมขอแนะนำร้าน Game Station Top Up นะครับร้านของเขาเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย และก็เปิดทำการมาแล้วกว่า 2 ปี ทุนจดทะเบียนบริษัทกว่า 1 ล้านบาทนะครับแล้วก็รับเติมอีกหลากหลายเกมมากมายนะสามารถเข้ามาที่ใต้ด้านล่างคลิปได้นะครับผมจะทิ้งลิงก์ของร้านเข้าไว้นั่นเองนะแล้วก็มีเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยถามมาเกี่ยวกับตัวของถังซาน New World เนาะหรือว่าถังซาน MMO นั่นเองนะครับว่าเฮ้ยผมเติมร้านไหนนะครับได้ราคา rate ถูกประมาณไหนผมเติมกับร้าน Game Station Top Up นะครับในราคา 100 ดอลลาร์เนี่ยจากถ้าเราซื้อเองเนี่ยราคา 3,700 ใช่ไหมเหลือราคา 2,900 ถูกไปกว่า 800 บาท และการเติมเกมเนี่ยใช้แค่ UID แค่นั้นในการเติมเกมนะครับซึ่ง UID เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเอา ID ให้ทางร้านเติมเกมนะเราใช้แค่ 3 อย่างนี้ในการแค่เติมเกมนะครับโดยที่เราอยู่ในเกมก็จะสามารถเติมเงินให้โดยที่เราไม่จำเป็นต้องออกจากเกม และไม่ต้องเอา ID เกมไปให้เขาเผื่อใครมองหาร้านเติมเกมดีๆนะครับอย่าลืม Game Station Top Up นะครับเจอกันครับ โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านนะครับวันนี้ผมภูมิจากเพจ AraFamily เกตเช่นเคยสำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกมปรมาจารย์จอมยุทธ์นะครับเป็นเกมมือถือที่เปิดได้ประมาณราวๆ1เดือนแล้วนั่นเองนะครับแล้วก็ในคลิปวิดีโอนี้นะครับพอดีผมเนี่ยเคยเล่นเกมนี้มาแล้วเนาะประมาณเดือนก่อน ID ผมเนี่ยเติมไปแล้วประมาณ 11,000 มั้งแต่ว่าไม่ได้เล่นต่อใช่ไหมเพราะว่าไปเล่นเกมอื่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วคราวนี้นะครับเผอิญว่ามีสุลต่านของช่องเรานะคุณเดียโบนะครับเขามาเล่นเกมนี้เพราะว่าเบื่อเบื่อถังซานเว้ยเพราะว่าถังซานรู้สึกว่าประมาณสัปดาห์ก่อนอ่ะมันมีกิจกรรมเข้ามาพร้อมกัน4กิจกรรมเลยนะครับก็เลยรู้สึกว่าโอ้โหกูเหนื่อยเหลือเกินอะไรประมาณนี้ก็เลยว่าจะมาหาเกมเล่นใหม่แล้วเผอิญว่าคุณเดียโบเนี่ยเขาชอบเล่นเกมแบบแนวจีนๆนะครับก็เลยมาเจอเกมนี้ปรมาจารย์จอมยุทธแล้วคราวเนี้ยเขาเล่นไปแล้ว1เซิร์ฟนะ เซิร์ฟ60นะครับรู้สึกถูกใจก็เลยมาถามผมว่าผมเคยเล่นเกมนี้ไหมเผอิญว่าผมก็เคยเล่นเนาะก็เลยมาคุยกันกลายเป็นว่าไปเล่นเซิร์ฟใหม่ล่าสุดเซิร์ฟ61นะครับเปิดได้ประมาณ2วันเนาะก็รวมๆแล้วเนี่ยเติมไปประมาณ 30,000 บาทนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่า ID สุลต่านเนี่ย2วันเติม 30,000 ได้ตัวประมาณไหนบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูแล้วก็เพื่อนๆคนไหนที่แบบว่าสนใจดาวน์โหลดเกมนี้นะผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปแล้วนั่นเองเนาะเผื่อเพื่อนๆอยากเข้ามาลองดาวน์โหลดดูนะครับโดยหลักแล้วตัวเกมนี้เนี่ย เป็นเกมแนวIdle RPG ที่มีระบบของ Roguelite เข้ามาด้วยนะครับก็อันนี้คือ ID ของคุณเดียโบเนาะเซิร์ฟเวอร์ทดสอบที่เล่นเนี่ยก็คือเซิร์ฟ60 ใช่ไหม เลเวล16 อันนี้คือเซิร์ฟเวอร์ที่เล่นจริงๆเซิร์ฟเวอร์61 นะเลเวล20 แล้ว แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยเป็นเซิร์ฟเวอร์ล่าสุดเลยนะครับตอนนี้ก็เรียกได้ว่าโอ้โหน่าจะตึงสุดในเซิร์ฟแล้วมั้งตอนนี้นะครับปัจจุบันเนี่ย VIP 8 ครับ VIP 8 นะครับจะ VIP 9 แล้วด้วยอีกนิดนึงจะ VIP 9 แล้วนะครับเติมเงินเนี่ยรวมๆคุณเดียโบบอกว่าวันแรกเนี่ยเติมไปประมาณ 12,000นะครับเหมาทุกแพ็คเลยนะแล้วก็วันที่2เนี่ยตอนแรกนึกว่าจะไม่มีแพ็คขึ้นมาเยอะนะแต่สุดท้ายวันที่2แพ็คเด้งขึ้นมาเติมไปรวมๆประมาณ 20,000 บาทนะตอนนี้น่าจะ 30,000 กว่าบาทนะครับแล้วก็ตัวละครเนี่ย ปัจจุบันเนี่ย โอ้โหกูแบบเหลือเชื่อ <laughs> ผมแบบเชี่ย เฮ้ย มึงเล่น2วันจริงวะเนี่ยนะครับเพราะว่า ID ผมเดี๋ยวผมให้ดูนะ อันนี้ ID ผมนะครับเลเวล45เนาะเล่นไปประมาณ 15-16 วันนะครับแต่ว่าไม่ได้เล่นต่อจากนั้นแล้ว แล้วก็ VIP 7 นะพลังประมาณ 370,000 ใช่ไหมตัวละครผมเนี่ยนะครับประมาณนี้ มีประมาณนี้เลยนะครับบอกเลยเลยว่ามันตึงที่เต๋าหมานะครับ ประมาณนี้เต๋าหมาผมได้ตัวละครเป็นระดับสีม่วงนะระดับ2นะครับนะแล้วก็น้องดาบนะครับ ระดับพระอาทิตย์4ดาวใช่ไหมอันนี้คือตัวละครผมเนาะแล้วก็ meta ปัจจุบันในเซิร์ฟเวอร์เนี่ยเขายังเล่นเป็นตัวหลักคือเต๋าหมาอยู่แล้วก็ไอตัวนี้ผมแนะนำว่าให้ทำเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยมันยังไม่มีตัวที่มาแทนที่ได้นะครับไอตัวดาบเพราะว่ามันสามารถโจมตีทะลุมอนได้คล้ายๆกับน้องธนู แล้วก็ตัวนี้ในเซิร์ฟจีนก็ยังเล่นอยู่เพราะว่าเป็นตัว damage ที่มันเป็นตัว support ที่มันมี damage อ่ะเพราะฉะนั้นตัวนี้ทำแล้วคุ้มนะครับ แล้วก็ตัวแท้งเนี่ยเขาเปลี่ยนจากไอตัวอ้วนแล้วก็ตัว ตีสุนัขอ่ะมาเป็นตัวนี้แทนเพราะว่ามันจะเป็นตู้พิเศษด้วยแล้วก็ตัวนี้คือตัวล่าสุดเลยนะเป็นสายเวทซึ่งตัวนี้เป็นตัวธรรมดานะไม่ใช่ตัวระดับ EX แต่ว่ามันจะเป็นตู้พิเศษของเขาเองซึ่งตู้เนี้ยมันจะเข้าแล้วออกเลยไม่ได้เข้า ตัวกาชาธรรมดานะนี่ครับ สังเกตมันจะใช้เป็นกาชาพิเศษเว้ยแล้วตัวเนี้ยมันจะไม่อยู่ในตู้ธรรมดา ไม่มีในตู้ธรรมดาเลยเพราะฉะนั้นผมมองว่าบางทีเกมเนี้ยตัวเนี้ยถือว่าเป็นตัว limited แหละนะครับแต่ว่าเผื่อใครแบบอยากรอตัว EX เนี่ยปัจจุบันนะครับในเซิร์ฟ G ที่ผมเห็นอยู่นะจะมีเต๋าหมาที่เราเปิดไปแล้วใช่ไหมแล้วก็จะมีฟงแล้วก็หวินตัวล่าสุดประมาณ2สัปดาห์ก่อนเนี่ยจะเป็นหวินมั้งที่เป็นตัวดาบน้ำแข็งนะครับผมจำไม่ได้ว่าแม่งชื่อใครบ้างอะฟงกับหวินน่ะ2ตัวนะครับเพราะฉะนั้นหลักๆตอนเนี้ยที่ผมแนะนำว่าให้คุณเดียโบทำตัวละครสายคู่ในหรือว่าสายนินจาก่อนเพราะว่า วันที่7ของเซิร์ฟเวอร์เปิดเนี่ยมันจะมีตัวละครเต๋าหมามาที่ collab กับมังฮวาของจีน มังงะของจีนน่ะหลักๆเลยตัวนั้นมาปุ๊บเราสามารถเอาตัวเนี้ยไป sync กับตัวเต๋าหมาแล้วมันจะเอาดาวแล้วก็เอาของเอา status ทุกอย่างเนี่ยไปให้ตัวนั้นเลยนะครับแล้วคราวนี้ตัวละครของสายนินจาเนี่ยต้องบอกก่อนว่าตัวนินจาเนี่ย คือตัวที่ออกเนี่ยแม่งยากทุกตัวเลย ของผมอ่ะจะออกแค่ตัวนี้ประมาณ3ตัวมั้งแต่ว่าตัวนี้เป็นตัวที่อ่อนที่สุดในสายของนินจานะแล้วก็จะมีตัวละครที่สามารถเติมเงินแล้วได้มาก็คือตัวน้องผู้หญิงถือธนูเป็นตัวละครที่สามารถยิงทะลุมอนได้แบบ 100% ทะลุหมดเลยเพราะฉะนั้นมันจะเป็นตัวที่เคลียร์มอนได้ดีมากๆแต่ว่าข้อเสียของเขาคือเมื่อเล่นเกมอ่ะเราต้องอัพตัวละครถึงประมาณเลเวล3มันถึงจะสามารถยิงทะลุได้2แฉกเลเวล4ยิงทะลุได้3แฉกมั้งมันจะยิงโดนทั้ง map นะครับแต่คราวเนี้ยตัวเนี้ยเซิร์ฟเวอร์ G เนี่ยเขาแนะนำให้เล่นแต่เซิร์ฟเวอร์ไทยเนี่ยเล่นแต่ไอตัวนี้เว้ย หลัวจิงจื่อ ไอเนี่ยผมงงเลยว่าเฮ้ยทำไมคนถึงชอบเล่นจังวะนู่นนี่นั่นคนเดียโบก็งงเหมือนกันแต่เผอิญว่าคุณเดียโบเนี่ยโชคดีว่า ID นี้เปิดได้ประมาณ 3-4 ตัวแล้วก็เลยมาทำนะครับตัวนี้กลายเป็นว่าตัวเนี้ย แม่งโหดจัดเลยตรงที่มันโจมตีแล้วมันจะขว้างพัดออกไปเป็นแยกเพิ่มเติมแล้วมันจะสามารถเอาพัดรวมกลับมาได้อีกทีนึงเพราะฉะนั้นมันจะทำ damage ได้2ครั้งโจมตี1ครั้งแยกพัดแล้วก็เอารวบพัดกลับคืนมามันจะเป็นตัวโจมตีที่เน้น AOE แต่ว่าไม่ทะลุมอนนะเพราะฉะนั้นบางทีเราไปเจอตัวที่แบบเร่งความเร็วหรือว่าตัวที่มันจะมีตัว buff damage อะตัวเนี้ยจะยิงไม่ถึงแต่มันยิงตายนะแม่งแรงจัดเลยนะคุณเดียโบอัดมาคือเต็มข้อเลยแล้วก็ตัวละครที่ดีที่สุดในสายดาบเนี่ยจะเป็นตัวนี้ เป็นตัวนี้เลยตัวนี้คือกากสุดในเกมแล้วนะครับไม่ต้องไปสนใจนะและปัญหาคือเซิร์ฟเวอร์60กินไอ้พวกเนี้ยให้ตัวนี้โอ้โหเหลือเชื่อก็เลยเปลี่ยนเซิร์ฟเล่นนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวที่รองลงมา หลักๆเลยผมเลยแนะนำให้ทำตัวนี้เพราะว่ามันเป็นสายโจมตีทะลุครับมันจะคล้ายๆกับน้องธนูเลยนะครับนี่คล้ายๆกับน้องธนู แล้วก็สาย support เนี่ยดีสุดคือตัวนี้แล้วนะครับดีสุดคือตัวนี้เพราะว่ามันจะมีได้จาก VIP แล้วก็เติมเงินมั้ง แล้วก็เปิดหาค่อนข้างยากนะเป็นตัวละครที่โจมตีเนี่ย คล้ายๆกับพัดจะโจมตีแล้วแยกออก แต่ว่าตัวนี้คือโจมตีแล้วมันจะปล่อยล่มหมุนๆรอบตัวศัตรู ใครที่เข้ามาใกล้แล้วก็ตัวที่มันโดนอ่ะมันจะโดน damage เรื่อยๆ มันเป็นตัว support ที่ทำ damage ได้ค่อนข้างเยอะครับ ตีบอสดีเคลียร์มอนดีประมาณนี้ แล้วก็สายเวทนะ สายเวทเริ่มต้นมาดีสุดคือตัวนี้ ดีสุดคือตัวนี้นะครับ แต่ว่าเราสามารถใช้ตัวนี้ในการเล่นไปแบบพลางๆได้ เพราะว่าตัวนี้มันออกยาก มันออกยากมาก มันจะเป็น 3 ตัวหลักที่เขาเล่นเลยคือตัวนี้ แล้วก็ตัวน้องธนู เพราะฉะนั้นหลักๆเลยตัวนี้ในอนาคตมันจะมีตัวอื่นมาแทนที่ ก็คือไอตัวใหม่ล่าสุดนั่นแหละที่เป็นตัวนี้ เนี่ยเขาจะใช้ตัวนี้แทน เพราะฉะนั้นก็เรียกได้ว่า ปัจจุบันคุณเดโบก็เลยทำตัวนี้ เพราะว่ามันออกเยอะ ตัวนี้จะเป็นตัวโจมตีแล้วชิ่ง โจมตี 1 ตัวไปโดนอีก 3 4 5 ตัว ไม่ได้เป็น AOE นะ เป็นการชิ่งเด้งไปโดนศัตรูตัวอื่น เอามาเคลียร์มอนได้นะครับ แล้วก็สายแท้งเนี่ยนะครับ หลักๆเลยไอเนี่ยแม่งออกบ่อยมาก คือช่วงแรกๆเนี่ย ตัวนี้น่าจะดีสุดแล้วครับ แต่ว่าตัวเนี้ยมันออกบ่อย เพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าให้ทำตัวที่มันออกบ่อยมาดีกว่า ตัวเนี้ยมันไม่ได้อ่อนนะ มันเก่งเหมือนกัน แต่ตัวเนี้ยแค่เก่งกว่า ตรงที่ถ้าโดน damage เรื่อยๆ มันจะได้รับ damage น้อยลง แล้วก็โจมตีทะลุมอนด้วย แล้วก็ตัวเนี้ยผมไม่ค่อยเห็นใครเล่นเลยนะ แต่ก็ยังมีคนเล่นอยู่ แต่ว่าเขาไม่แนะนำ เขาจะไปแนะนำอีกตัวหนึ่งเลยก็คือตัวนี้ครับ มันน่าจะเป็นตัว limited ตัวที่2นะของเกม จะเป็นตัวเนี้ยเป็นลุงเนี่ย ตัวนี้มันจะเป็นอาจารย์ของไอตัวดาบขี้เมา ตัวเนี้ยเขาก็จะทำตัวนี้มา เพราะฉะนั้นหลักๆเลยเนี่ย ก็อาจจะต้องรอตัว collab ใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นปัจจุบัน ID คุณเดียโบเนี่ย 2 วันจะได้ไอตัวพัดเนี่ยมา เพราะว่าพัดมันมี skin เว้ย พัดมี skin นี้ใส่ skin มาแล้วนะ แล้วก็ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ที่เป็นระดับดาวพระอาทิตย์แล้ว แล้วก็ต้องบอกก่อนว่าตัวละครเนี่ย คือถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่ได้อยากสุดมากอะผมว่า 5 พระอาทิตย์เนี่ยพอแล้ว เพราะว่าตัวละครแต่ละตัวเนี่ยมันจะมีสเกลระดับ เรียกได้ว่าเป็นการ up level ของเขาอยู่นะ ก็คือตัวนี้ถ้าเรา up มาถึงระดับตรงนี้ ต่างก็อยู่คนละโลกเนี่ยระดับขั้นหนึ่งเนี่ยเราจะปลดล็อกตรงนี้ ก็คือ up ตัวพระอาทิตย์ 1 ดาว พระอาทิตย์ 1 ดาวเราจะได้ปลดล็อกเอฟเฟกจากพัดสูงสุดได้ประมาณ 6 พัดกลายเป็น 8 พัด8 พัดมันยิงแล้วก็แยกยิงแล้วก็แยกนะ แล้วก็ตัวนี้ระดับ 1 ดาวลูกไฟเนี่ยนะครับระดับอยู่คนละโลกขั้น 2 ใช่ไหมก็จะได้เอฟเฟกต์ damage เพิ่มขึ้น 25% แล้วก็ระดับคนละโลกขั้น 3 เนี่ยนะครับก็จะได้ตัวของเอฟเฟกต์ตรงนี้มาแทน แล้วก็จะมีเอฟเฟกต์ตรงนี้เข้ามานะครับตัวนี้สังเกตเนี่ยมีโอกาส 25% ที่จะเสริมฉีกขาดก็คือติดเลือดไหลนะอันนี้ตีติดเลือดไหลครับเน้นบอสนี่คือขี้แตกแน่นอนนะตีบอสแล้วก็ตัวนี้เพิ่มพลังโจมตีเพิ่มพลังชีวิตเพิ่มอัตราคีใช่ไหมแล้วก็อันนี้นะครับ ฉีกขาด damage เพิ่มขึ้น 10% ตามจำนวนการโจมตีเพิ่มขึ้น 1 ครั้ง เพราะฉะนั้นยิ่งโจมตีเนี่ย damage ฉีกขาดหรือคือเลือดไหลมันยิ่งแรงขึ้นด้วยนะอันนี้ก็คือเพิ่มเลือดเพิ่มพลังชีวิตเพิ่มพลังป้องกันเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันแต่ว่าอันนี้เพิ่ม buff ให้ทั้งทีมนะเพิ่มพลังชีวิตแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีทั้งทีมเลย อันนี้เพิ่มเฉพาะของตัวเรานะแล้วก็ช่วง damage พัดเนี่ย เราจะสร้าง damage แรงขึ้น 30% ก็คือไอตัวพัดกระจายออกนะยิงปุ๊บกระจายออกอะไรอย่างเงี้ย damage ก็แรงขึ้นนะแล้วก็อันนี้เป็นบวก พลังเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ตรงนี้บวกพลังทีมเราเป็นเปอร์เซ็นต์คือหลักๆถ้าถามผมอะผมว่าอัพมาถึงระดับตัวเนี้ยก็ดีแล้วนะผมจำไม่ได้ว่ามันถึงระดับไหนไอเนี้ยน่าจะประมาณ3พระจันทร์มั้งน่าจะ3พระจันทร์ไหมถ้าจำไม่ผิดนะครับแต่ว่าถ้าเผื่อใครอยากอัพสุดเนี่ยนี่มีได้ประมาณนี้เลยโอ้โหเชี่ยคือสุดเกินนะเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยจะอัพมาประมาณนี้เดี๋ยวเราลองไป test ดูเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆดูอุปกรณ์ยังไม่เปิดนะอุปกรณ์เปิดวันที่3ปัจจุบันตอนนี้เนี่ยนะครับคือมีตัวดูได้แค่นี้เพราะว่ามันเท่าแบบมันมีเท่านี้นะครับแล้วก็ตอนนี้ใส่เป็นตัวของ skin อยู่นะครับ skin เนี่ยจะบวกพลังโจมตีพลังชีวิตพลังป้องกันนะประมาณนี้เลยนะแล้วก็ skin เนี่ยหาได้จากร้านค้านะ ร้านค้าแป๊บหนึ่งนะตลาดนะครับแล้วก็ไปที่นี่นะนี่ตลาดแล้วก็ตรงนี้ตัวเนี้ยเราสามารถย่อยเศษตัวละครที่เป็นสีฟ้าเนี่ยเพื่อเอามาแลก skin หรือว่าแลกตัวละครในการอัปเกรดได้ซึ่งคุณเดียโบแลกไปแล้วนะครับนี่แลกไปแล้วนะนี่แลก skin ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมลองดูหน่อยคือ2วันมาถึงด่าน10นี่คือตึงจัดเลยนะเพราะว่าปัจจุบันผมเล่น15วันเนี่ยยังถึงด่าน10อยู่เลยนะครับเดี๋ยวขอลองดูหน่อยสักเล็กน้อยนะ เราเลือกเป็นตัวพัดครับ skill ที่ผมแนะนำช่วงแรกเลยเนี่ยถ้าเราอยากผ่านด่านได้ง่ายๆก็คือจะเป็นตัวของสายฟื้นฟูเพราะว่า เดี๋ยวกด auto ลืม สังเกตไหมตีแล้วมันแยกไพ่ตีแล้วมันแยกตีแล้วมันแยก มันเป็น damage AOE ครับแต่ว่ามันไม่ได้ล็อกเป้าหรือว่าทะลุมอนนะนี่ แล้วก็อันนี้เอามาเป็นตัวนักดาบแล้วกันครับ ไอตัวนักดาบสังเกตเริ่มต้นมามันยิง3แยกแล้วแม่งทะลุมอนเลยคือโคตรโกงนะไอตัวเนี้ยไอตัวนี้คือโกงแบบโกงจัดนะครับแต่เรียกได้ว่าข้อเสียเหมือนมันจะแบบ กระสุนไม่ได้เยอะมากแต่ก็ถือว่าเยอะอยู่นะตัวนี้มีประมาณ13กระสุนใช่ไหมตัวนี้มีประมาณ10กระสุนใช่ไหม มี11อู้ถือว่าเป็นตัวละครที่โหดอยู่นะ เนี่ยถือว่ามี11อันนี้คือถือว่าเอาเรื่องอยู่ครับ โอเคแล้วก็นี่ตีแยกแล้วก็ อัพเลเวลพัดครับ นี่ครับเสียเลือด 4% แล้วก็ฟื้นฟูเลือด 2.5 คือช่วงแรกๆอาจจะไม่มีปัญหาครับแต่ว่าช่วงหลังๆที่แบบเราเริ่มสู้ด่านไม่ได้อะ ไอ้ skill ฟื้นฟูเลือดตัวนี้มันจะเด้งเลือดเรามาดีมากๆผมเลยเอาเป็นอันแรกเลยแล้วก็มันจะเอามา combo กับอีก skill หนึ่งก็คือลดเลือด 8% แล้วก็จะได้ damage เพิ่มขึ้นมา 40% เนี่ยชิวๆครับตัวแท้งฟึบ เดี๋ยวอัพเป็นเสียเลือด 8% แล้วก็ได้พลังโจมตี 40 เปอร์นะครับ สังเกตตัวของนักบวชเนี่ยมันจะมีตีแล้วชิ่งเด้งเห็นไหมนักบวชเนี่ยตีปุ๊บแล้วมันเด้ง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  นี่เป็นไง ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ เลเวล3ของพัดเนี่ยจะแยกพัดเป็น5แยกนะครับตี1แล้วมันจะแยกออกเป็น5คือมันจะโดนแค่ตัวแบบฝั่งข้างหน้าพัดมันนะแต่ว่าตอนตีบอสอ่ะคือตายเร็วมากครับ ลี นี่เสียเลือด 8% เพิ่มพลังโจมตี 40 เปอร์นะครับเอาตรงนี้มาก่อนก็ได้แล้วก็ไปอัพเป็น K level ของไอตัวนักดาบขี้เมานะ ปุบพับปุบพับเดี๋ยวเราน่าจะได้รีวิวแต่ละตัวแบบตอนที่มันสุดแน่นอนนะครับนี่สังเกตครับนี่สังเกตเห็นไหมมันจะมีแบบไอตัว ล่มเนี่ยหมุนรอบตัวก็คือเป็น skill ของน้องล่มเนาะแล้วก็ไอพัดตีไปแล้วแยกตีไปแล้วแยกเนี่ยเป็นของไอตัวนี้เลยนะคือแม่งแรงแบบโคตรแรงอ่ะตีติดเลือดไหลแล้วแม่งโอ้โหมึงแรงเลอะเทอะเกินอ่ะ นี่มาเลเวล4แล้วครับเลเวล4เนี่ยแยกออกมาเป็น6นะตีแล้วแยกตีแล้วแยกนะครับ แต่โดนทีคือกระจุยหมดอ่ะนะครับบอกเลย ปุบปับปุบปับ อัพเลเวลเต็มแล้วนะครับจำนวนพัดแยกเพิ่มอีกมาเป็น1นะ เห็นไหมคราวนี้ โจมตีออกมาทีนึงอ่ะ8อันเป็นไงฟุบฟับฟุบฟับฟุบฟับคือโดนหมดอ่ะนะครับเพราะฉะนั้นเกมเนี้ยมันจะมีพวกอีเวนท์ที่มันต้องตีบอสเพื่อเอาแต้มอะไรอย่างเงี้ยมันส่งผลค่อนข้างเยอะนะ อัพไอ้นี่ไปแล้วก็ เอามาเป็นตัวของสายหมัดนะเพราะว่าผมจะหาอัตราคีนะครับ อันนี้เมื่อติดคริเพิ่ม damage นะครับก็ดีเหมือนกัน เพราะว่าผมจะหาอัตราคี 15% แล้วก็คี damage 150 เปอร์นะครับของสายหมัดอีกอันนึงนะ ชุบชับชุบชับสายหมัดนะครับ อันนี้ผมเล่นในมือถือนะมันอาจจะมี lag ๆเล็กน้อยนะครับ นี่ครับนี่เพิ่มอัตราติดครี 15 เปอร์แล้วก็ครี damage เป็น 150% นะครับ โอ้ หลัวจิงจื่อขั้น 6 ครับ โอ้ damage ของนกบินนะครับไปยังศัตรูทุกทิศทุกทางจำนวนแยก 8โอ้ยอันนี้ผมยังไม่เคยมีเลยเพราะว่าตัวละครผมยังไม่เคยอัพมาถึงดาวพระอาทิตย์1ดาวไงอันนี้คือคุณเดียโบอัพมา5พระอาทิตย์ ลองดู โอ้ skill มัน awake ว่ะ แม่งใหญ่ครึ่งจอเลย เชี่ย แสดงว่าตัวละครเนี่ยต้องอัพมาประมาณ1พระอาทิตย์ครับมันถึงจะแบบ สุดอะดูดิเชี่ยตีทีเดียวแม่งหายไปครึ่งหลอดเลยอะ ตีหนึ่งทีคือหายไปครึ่งหลอดครึ่งหลอดครึ่งหลอดเลยครับ What the hell แรงจัดเลย โอ้ my นี่ถ้าตัวละครที่1พระอาทิตย์แล้วอ่ะมันจะมี skill พิเศษแบบนี้เว้ยอันนี้คือ สร้าง damage เพิ่มเติมอีก1ครั้งด้วยปานกระบี่โอเค อ๋อจากยิง3แยกเป็นยิง5แยกครับ แสดงว่าตัวละครยิ่ง1ดาวพระอาทิตย์นี่คือตัวละครแม่งเก่งเวอร์เลยว่ะเอ้ยถ้างั้นผมต้องอัพน้องล่มแล้ว เอาดาบมาก่อน คือในมือถือมันไม่ lag นะแต่ว่าในโปรแกรมมัน lag นะครับอันนี้คือขออภัยด้วยนะอาจจะต้องไปปรับให้มัน ทำได้ดีกว่านี้นะครับ โอเคเราไม่ลด attack speed แต่ว่าเพิ่ม damage นะ เราเอาเน้นแบบเน้นแรงไปเลย ชุบฉับชุบฉับ นี่ อัพน้องล่มไปก่อน อ่ะ 100% แล้วครับดูดิเฮีย ตีทีแม่งหายแบบหายตีทีบุบบับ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 ว่ะ อันนี้คือต้องบอกก่อนว่าผมยังไม่ได้เอา status เลือดไหลนะ status เลือดไหลที่เห็นเนี่ยคือไอของพัดคนเดียวเลยนะ ถ้าสมมุติผมเอา skill ที่เป็นของสาย นินจาแล้วเล่นโจมตีแล้วเลือดไหลอ่ะ หายเร็วกว่านี้เยอะครับ แล้วตัวเนี้ยมันเป็นสถานะเลือดไหลเหมือนกันเต๋าหมาก็เป็นเลือดไหลโอ้เพราะฉะนั้นตอนนี้คือแบบถ้าตัวละครเป็นหนึ่งเนี่ยหนึ่งพระอาทิตย์เนี่ยมันจะมีอันนี้เว้ยใช่ไหมมันจะมี นี่หนึ่งพระอาทิตย์มันจะปลดล็อกตรงนี้อ๋อของน้องล่มก็คือเอฟเฟกต์ ในการโจมตีเพิ่มอีก1ฮิตเหรอ โอ้ ใช้ได้ใช้ได้แสดงว่าตัวละครต้อง1พระอาทิตย์ถึงจะค่อนข้างสุดนะครับเหลือตัวนี้แล้วก็เหลือตัวนี้แล้วก็รอวันที่7ไปเอาเต๋าหมาแล้วก็น่าจะอัพตัวเนี้ยผมคิดว่าพรุ่งนี้นะ คุณเดโบอาจจะอัดตัวเนี้ย ถึงระดับลูกไฟเพราะว่าจาก5พระอาทิตย์ใช่ไหมครับมันจะเป็นระดับ1ลูกไฟ เป็น1ลูกไฟนะนี่ต่อจาก1ลูกไฟมันก็จะเป็นระดับที่มันเป็นตัวเนี้ย นี่ไอตัวที่มันเป็นนี่5ปีกแล้วก็ระดับสุดท้ายคือ10ปีกคือแบบ เดี๋ยวต้องมารอดูว่าจะอัด ถึงประมาณเท่าไหร่ตัวนี้คือถือว่าแบกด่านแบกดันได้พอสมควรเลยนะครับก็เดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้ละกันว่าตัวละครตัวนี้จะสุดแค่ไหนเดี๋ยวผมจะมารีวิวแต่ละตัวละครไปเลยว่าเฮ้ยตัวเนี้ยทำมาเดี๋ยวลองดูซิว่ามันแบกด่านได้แบบตัวเดียวเลยหรือเปล่าประมาณนั้นเพราะว่าปัจจุบันมันยังไม่ปลดล็อกระบบอาวุธไงระบบอาวุธมันปลดล็อกวันที่3เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องไปรอดูวันที่3แล้วกันว่า ปลดล็อกระบบอาวุธมาคุณเดียโบจะแบบอัดถึงประมาณเท่าไหร่ตอนนี้อันเนี้ยน่าจะทำเป็นตัวนี้แหละดูทรงแล้วนะครับนี่ทำเป็นตัวนี้มันตีแบบทะลุทุกตัวไงก็ถือว่าใช้ได้อยู่แล้วกันนะครับปัจจุบันตอนนี้ VIP 8 แล้วเดี๋ยวต้องรอมาดูอีกทีแล้วกันว่าวันที่ 3 จะไปขนาดไหนแล้วก็เพื่อนๆคนไหนนะครับที่รู้สึกว่าสนใจเล่นเกมนี้นะอย่างที่บอกผมทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ที่ใต้ล่างคลิปแล้วแล้วก็เผื่อเพื่อนๆคนไหนอยากเติมเกมนะครับร้าน Game Station Top Up รับเติมเกมปรมาจารย์จอมยุทธในราคาที่โคตรถูกด้วยจากราคาแพ็กเกจเต็มเนี่ย 2,990 เหลือ 2,400 แค่นั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นสามารถทักไปที่เพจได้ผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปเหมือนกันเนาะก็สำหรับคลิปวันนี้ผมก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และก็กดแชร์นะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับแล้วก็สวัสดีปีใหม่เพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับลืมบอกแล้วก็เผื่อเพื่อนๆคนไหนกำลังรอติดตามถังซาน New World เนี่ยหรือว่าถังซาน MMO ใช่ไหมปัจจุบัน ID คุณเดียโบเนี่ย ไม่แน่ใจว่ามันติดบั๊กหรือเปล่าเพราะว่าวันนี้เนาะวันที่3มกราคมเนี่ยตัวเกมเนี่ยมันควรจะเลเวล65แล้วแต่ว่า ID คุณเดียโบเนี่ยติดบั๊กเลเวลไม่ขึ้นเลเวล64เลยยังไม่สามารถรีวิวกระดูกวิญญาณส่วนนอกได้เติมไปแล้วนะID คุณเดียโบเนี่ย ถังซาน MMO เนี่ยเติมไปแล้วประมาณ 1,000 ดอลนะครับก็ประมาณ 2,800 นะถ้าเติมกับตัวของ Game Station Top Up นะครับเติมไปแล้วแต่ เรียกได้ว่าทำอะไรไม่ได้กับ ID เพราะว่าเลเวลไม่ขึ้นเพราะฉะนั้นตอนนี้ ลองทักไปหา support แล้วเขาก็ตอบมาแล้วนะครับว่ามันติดบั๊กเพราะฉะนั้นก็ต้องรอดูอีกทีนึงแล้วกันเนาะว่าจะได้รีวิวกระดูกวิญญาณส่วนหลังตอนไหนนะครับก็เจอกันคลิปหน้าแล้วกันสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และก็กดแชร์สวัสดีครับ